โจทย์แรกคือเราต้องการที่จะมีซุปหน่อไม้นะครับทานอยู่ทั่วโลกเราเอาหน่อไม้มาจากอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับหน่อไม้ตรงนี้จะเป็นหน่อไม้ป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวผงซุปหน่อไม้ที่วิจัยขึ้นมานะครับก็จะทำมาจากตัวผงธรรมชาติทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซุปหน่อไม้ของเราก็จะมีความเป็นธรรมชาติ และก็มีกลิ่นหอมของข้าวคั่วระดับความเผ็ดตรงนี้สามารถเลือกได้ว่าจะให้เผ็ดมากเผ็ดน้อยตรงนี้จะทำให้ผู้บริโภครู้สึกได้ว่าอาหารซุปหน่อไม้ที่คนไทยรู้จักเป็นอย่างดีแล้วก็คนต่างชาติรู้จักเป็นอย่างดีนะครับสามารถทานที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ครับนวัตกรรมตัวนี้แหละครับจะทำให้ผู้บริโภคได้รับความสะดวกสบายยิ่งขึ้นแล้วก็โลกเราก็จะเปลี่ยนไป ผมเจรพัฒน์ใจเย็นครับรองกรรมการผู้จัดการ ฝ่ายขายและการตลาดบริษัท อาร์ แอนด์ ดี Food Product ครับบริษัท อาร์ แอนด์ ดี Food Product นะครับเราเป็นผู้ผลิตสินค้าเกษตรแปรรูปมานานกว่า สิบแปด ปีครับโดยเรามีประสบการณ์มากกว่า สี่สิบ ปีในการทำสินค้าเกษตรแปรรูป บริษัทเราสนใจในการวิจัยอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าการวิจัยทำให้ได้มีผลิตภัณฑ์สินค้าที่แปลกใหม่เบื้องต้นได้คุยกับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านเกษตรแปรรูปอย่างมากนะครับโจทย์แรกคือเราต้องการที่จะมีซุปหน่อไม้นะครับทานอยู่ทั่วโลกทีนี้ก็เออจะทำยังไงดีในการที่จะมีผลิตภัณฑ์ตรงนี้อยู่ทั่วโลกนะครับเริ่มแรกก็คุยเรื่องของการทำแบบฟรีซดรายนะครับแต่ท่านอาจารย์บอกว่าก็มีค่าใช้จ่ายสูงนะครับแล้วก็ มูลค่าสินค้าอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นก็เลยมาอีกกระบวนการหนึ่งคือกระบวนการอบแห้งจะอบแห้งยังไงให้ตัวเส้นหน่อไม้กลับมาสู่เหมือนเส้นสดจริงๆนะครับตรงนี้ก็เลยมีการทำวิจัยกับอาจารย์นะครับเพื่อวิจัยตัวเส้นซุปหน่อไม้นะครับอบแห้งยังไงแล้วกลับคืนมาให้ได้เหมือนหน่อไม้สดจริงๆ เราเอาหน่อไม้มาจากอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับหน่อไม้ตรงนี้จะเป็นหน่อไม้ป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปีปีหนึ่งเนี่ยครับเรารับหน่อไม้มานะครับประมาณ สามหมื่น กว่าปี๊บปี๊บหนึ่งก็น้ำหนักประมาณสักสิบสามกิโลรายได้ทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็จะตกอยู่ที่ชาวบ้านอำเภอสวนผึ้งทั้งหมดเลยก็หลังจากที่ได้รับการวิจัยกับทางท่านอาจารย์มานะครับจึงทำให้เราได้ซุปหน่อไม้อบแห้งนะครับที่ทำได้ง่ายขึ้นเพียงแค่ว่าเอาเส้นหน่อไม้ไปต้มกับน้ำร้อนเพียงสิบนาทีก็ได้หน่อไม้ที่สดเหมือนเส้นจริงๆเลยครับตรงนี้จะทำให้ผู้บริโภครู้สึกได้ว่าอาหารซุปหน่อไม้ที่คนไทยรู้จักเป็นอย่างดีแล้วก็คนต่างชาติรู้จักเป็นอย่างดีนะครับสามารถทานที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ครับ ตัวผงซุปหน่อไม้ที่วิจัยขึ้นมานะครับก็จะทำมาจากตัวผงธรรมชาติทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นมะนาว หรือตัวพริกเองก็ตามหรือข้าวคั่วเราจะไม่ได้ใช้สารให้ความหวานหรือสารให้ความเปรี้ยวซุปหน่อไม้ของเราก็จะมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็มีกลิ่นหอมของข้าวคั่วระดับความเผ็ดตรงนี้สามารถเลือกได้ว่าจะให้เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตัวนี้นะครับคือเป็นซุปหน่อไม้ที่พอหลังจากที่เอาตัวเส้นหน่อไม้อบแห้งนะครับมาต้มในน้ำเดือดสิบนาทีนะครับผู้บริโภคก็จะได้หน่อไม้เสมือนสดจริงๆเลยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผู้บริโภคก็เสมือนว่าได้กินเส้นหน่อไม้สดๆได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับ สำหรับซุปหน่อไม้อบแห้งตัวนี้นะครับก็เราได้คุยกับผู้ส่งออกทางฝั่งยุโรปเป็นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วทางฝั่งเยอรมันทางลูกค้าเขาค่อนข้างสนใจเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เป็นอะไรที่มีมูลค่าแล้วก็มีน้ำหนักเบาผู้บริโภคสามารถได้ลิ้มรสซุปหน่อไม้เหมือนจริงๆเหมือนทานที่ทานที่ไทยเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีมีความคิดที่กับจะทำสินค้าอบแห้งตัวอื่นๆเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นกิมจิอบแห้งหรือจะเป็นตัวผักอื่นๆอบแห้งเพราะว่างานวิจัยตัวนี้มันสามารถทำให้สินค้าอบแห้งแล้วก็กลับมาคืนสู่รูปของสดได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งานวิจัยมันสามารถสร้างความแตกต่างให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อย่างผมได้นะครับผมไม่มีเงินที่จะไปวิจัยเองแต่ทางสวก มีงบตรงนี้มาช่วยทำให้ เอส เอ็ม อี สามารถมีผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างถึงแม้ว่างานวิจัยจะดีแค่ไหนถ้าสมมติว่าไม่ไม่ตอบโจทย์การตลาดไม่ตอบโจทย์ผู้บริโภคก็จะขายไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นนักวิจัยต้องทำงานร่วมกับผู้ประกอบการผู้ประกอบการก็ต้องให้ข้อมูลการตลาดกับนักวิจัยว่าสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการจริงๆคืออะไรนวัตกรรมตัวนี้แหละครับจะทำให้ผู้บริโภคได้รับความสะดวกสบายยิ่งขึ้นแล้วก็โลกเราก็จะเปลี่ยนไป